สวัสดีครับ คนเลี้ยงไก่แฟนเพจครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งการเลี้ยงไก่ครับ วันนี้วันอังคารที่ 4 มีนาคม พ.ศ. 2568 ครับ วันนี้ไก่ผมได้ 3 อาทิตย์ 4 วันครับ เดี๋ยวจะพามาชมครับ นี่ไก่เรากำลังโต นี่จะพามาชมไก่ การเจริญเติบโตของไก่นะครับ แต่ละวันครับ ต้องมีฝาปิดถังนี้ ย้านเพิ่นสิตกเด้ พาเบิ่ง ไก่ได้ 3 อาทิตย์ 4 วัน เดี๋ยวพาเบิ่งเพิ่นใหญ่ขึ้นซุมื้อเลย วันนี้ใหญ่ขึ้นซุมื้อเลย จะเป็นสองอันสองล็อก ด้านหนึ่งก็จะเป็นแม่บ้านมาช่วยครับ ช่วยสองคน ก็จะมีน้ำอัตโนมัติ น้ำอัตโนมัติ แล้วมีถังขาวช่วย เบิ่งครับ ใหญ่ขึ้นมือเลย เบิ่งสิ่งที่มหัศจรรย์ โตขึ้นทุกมื้อเลยครับ โตขึ้นทุกวัน ต้องเพิ่มอาหารทุกวันนะครับ หลังจากหยอดวัคซีนแล้ววันนี้ หยอดวัคซีนเสร็จ ฉีดยาป้องกันไข้หวัดนกเรียบร้อย เร่งอาหารนะ โตอย่างเดียวนะครับ โตอย่างเดียว โอ้ นี่เปิดเพลงให้ฟังตลอดครับ ต้องเปิดเพลงให้ฟังด้วย กลบเกลื่อนเสียงจากภายนอกเข้ามา เพราะว่าไก่เพิ่นจะตกใจครับ ไก่ผมตกใจ เสียงหมา เสียงหยังข้างนอก เสียงดัง เพิ่นจะตกใจครับ ต้องเปิดเพลงให้ ถ้าเพิ่นเครียด เพิ่นจะบ่กินอาหารเด้ เอามาชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามด้วยนะครับ จากเพจคนเลี้ยงไก่นะครับ พามาเบิง จนฮอดจับไก่พุ่นครับ พามาชมทุกวันทุกวันนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ พาเบิง วิถีชีวิต เกษตร บ้านๆ พามาชมการเติบโตของไก่ทุกวันทุกวันนะครับ สำหรับใครที่สนใจ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ